วิธีการใช้ AI สลับใบหน้าวิดีโอ ที่แสดงกิริยาท่าทางเหมือนกับต้นฉบับทางซ้าย โดยสลับใบหน้าใหม่เหมือนวิดีโอฝั่งขวามือครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการสลับใบหน้าในวิดีโอนะครับ เรามีคลิปวิดีโอนะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอ นี่นะครับ คลิปวิดีโอหน้าตรงนะครับกำลังพูดน่าจะเป็นรายงานข่าวนะครับ ทีนี้เราสลับใบหน้าให้เป็นมีกริยาท่าทางเหมือนกันนะครับ แล้วเปลี่ยนใบหน้านะครับ เป็นใบหน้าตามที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับท่าทางการพูดเหมือนกันเลย กิริยาท่าทางเหมือนกันเลยครับ เปลี่ยนเฉพาะใบหน้านะครับ ซึ่งใช้ AI ในการสลับใบหน้านะครับ ขอให้ชื่อว่า AI สลับใบหน้าแบบเนียนกริบเลยนะครับ แบบเนียนกริบเลยมีวิธีการทำอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับ เราเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปค้นหาด้วยคำว่าวิดวัด fake swap ครับ fake swap นี่นะครับ วิดวัด fake swap จากนั้นก็ enter เข้าไปครับ เข้ามาก็ตัวแรกเลยนะครับ 100% free fake swap นะครับวิดีโอ photo online นะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องสมัครไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ช่วงนี้ให้ใช้งานแบบฟรีนะครับ แบบฟรี ซึ่งทำได้วันละ 1 วิดีโอนะครับ ก็จะมี Photo Fake Swap เนี่ยนะครับทำภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งให้เปลี่ยนหน้านะครับ วิดีโอ Fake Swap นะครับ Multiple Fake Swap วันนี้ครับเรามาดูการวิดีโอ Fake Swap นะครับทำให้วิดีโอเปลี่ยนหน้าครับ เราก็คลิกที่วิดีโอ Fake Swap ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ จากนั้นครับเราก็ไปอัปโหลดวิดีโอนะครับ อัปโหลดวิดีโอที่เราต้องการสลับใบหน้านะครับ ในที่นี้ ผมก็ได้เตรียมวิดีโอไว้ นะครับ เตรียมวิดีโอไว้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ Open เข้ามาเลยครับ นี่นะครับ จากนั้นครับเราก็ไปเอารูปภาพนะครับเป็นภาพนิ่งนะครับภาพนิ่งของเราครับ เอามาสลับใบหน้าครับ เราก็ไปหาภาพนิ่งครับ เอาภาพนี้แล้วกันครับ คลิกครับ Open เข้ามาครับ เข้ามาเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ Swap Fake New ครับ คลิกครับ ก็ รอให้ AI นะครับ generate สลับใบหน้าให้เรานะครับ นี่เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนใบหน้าไปแล้วครับ ทรงผมเหมือนกันนะครับ มีหนวดมีเคราก็ ทำนองเดียวกันนะครับมีหนวดมีเคราเหมือนกันนะครับ และเปลี่ยน เป็นใบหน้าใหม่ครับ เราลองเล่นดูครับ นี่นะครับ เป็นการรายงานข่าวนะครับ มือถือใหม่ นะครับ เปลี่ยนใบหน้า เรียบร้อยครับเมื่อ เรา generate เรียบร้อยนะครับ เราจะนำไปใช้งานเราก็คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ ก็จะขึ้นแถบดาวน์โหลดนะครับโอเคเรียบร้อยครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ลองเปิดดูครับ เรียบร้อยครับ นี่คือวิธีการ สลับใบหน้านะครับวิดีโอสลับใบหน้าโดยเอาใบหน้าที่เป็นภาพนิ่งนะครับ ภาพ Image ธรรมดาเนี่ยนะครับ สลับใบหน้า ให้ใบหน้าที่เราต้องการไปอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งเราก็นำไปใช้นะครับ แล้วก็อาจจะไป สร้างเสียงนะครับ สร้างเสียงบันทึกเสียงแล้วก็นำมา ตัดต่อนะครับ แล้วก็เวลาเราจะไปใช้เราไม่อยากจะใช้ พื้นหลังนะครับ เราก็ตัด ภาพพื้นหลังออกไปก็ได้นะครับ ให้เห็นเฉพาะ ตัว คนที่พูดนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ